จากนั้นก็พับครึ่ง ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็นำไปเย็บ เย็บสองข้าง เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหม เราก็จะเอาไปทำสายกระเป๋าของเรานะคะ เสร็จแล้วแบบที่หนึ่ง